สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับเมื่อนี้พามาชมรถสวยๆรถคัดเกรด สำหรับรถกระบะรถเก๋งมาให้เพื่อนๆให้ท่าน FC พี่ๆน้องๆได้พิจารณานะครับสำหรับเมื่อนี้ครับมาพ้อกันอยู่ที่ ถนนมิตรภาพแบบนี้อยู่ตรงข้ามกับ โรงนมนะครับโรงนมเยื้องๆกันกับ ขนส่ง บ้านสำราญครับขนส่งครับนี่ขนส่งจังหวัดขอนแก่นนะครับเยื้องๆกันวันต่อทาง ถนนมิตรภาพครับพามาชมเบิ่งรถของ เฮียสมประสงค์นะครับ ว่ามีรถกระบะรถเจ้าตลาดหลายรุ่นหลายคันวารันตีเลยว่ารถคัดเกรดมาให้ได้พิจารณากันเอาก่อนอื่นเบิ่งกันแบบร่วมๆภาพร่วมกันซะก่อนครับว่าตัวนี้เป็นจังไดเฮากะตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่รถเจ้าตลาดพร้อมคอกกันเลยสำหรับโตโยต้าวีโก้กทถุงสสรา6678โอ้ทะเบียนสวยนะครับมาให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้พิจารณากันรถคันนี้ครับเป็นรถแคป เครื่อง 2.5 ดีเซลเด้อครับเด้อราคาพิเศษครับขายกันได้ในราคาเงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้ครับตามใจลูกค้ามาติดต่อกันอยู่ที่เต็นท์รถสมประสงค์ครับนี่เบอร์โทรตามนี่เลยขายกันในราคา 250,000 บาทครับวีโก้ปี 2010 นะครับราคานี่ให้ไว้ครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมาพบพ้อกับรถขนเงินขนทองสำหรับรถหัวเดียววีโก้พร้อมคอกนี่ราคาพิเศษเครื่อง 2.5 โปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาคมนะครับในราคาพิเศษเพียง 180,000 บาทครับ 180,000 บาทเท่านั้นเอาต่อไปอีกกับวีโก้โตข้างบนครับนี่รอๆเลยตัวนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล สตาร์ทเครื่องให้เบิ่งกันแบบเงียบๆเลยครับตัวนี้ ในก็พ้อกันตัวนี้เป็นปี 2013 เครื่องยนต์ 2005 นะครับ เครื่องยนต์ 2005 ราคา 270,000 นะต่อด้วย isuzu ครับ isuzu นี่ตัวนี้หัวกระสุนนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษตัวนี้เป็นรถปี 12 จดปี 13 นะครับในราคาเพียง 270,000 บาทเครื่องยนต์ 2.5 วีออสครับนี่วีออสสีแดงตัวนี้นะใส่อีกคันหนึ่ง นะครับตัวนี้วีออสปี 2014 1.5E ราคา 230,000 บาทครับนี่ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วตัวนี้ครับนี่ ครับกับรถ Isuzu Carry นะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษไม่หน่อยหลักหมื่นนะครับ ในราคา 130,000 บาทเท่านั้นครับนาวว่าแล้วเพื่อนๆครับ FC พี่ๆน้องๆมาลองเบิ่งครับมาทดสอบมา สอบถามมาต่อรองกันได้ อยู่ที่ สมประสงค์รถบ้านนะครับเนี่ยสมประสงค์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถ หรือว่าผู้มีรถเก่าอยากได้รถใหม่เอามาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์นได้นะครับ ขายกันราคาซื้อกันราคาพิเศษ ขายกันราคาถูกกันว่าเอาตามมาได้ติดต่อกันได้ครับกับ เต็นท์สมประสงค์รถบ้าน อยู่ข้างถนนมิตรภาพเส้นขอนแก่นออกไปอุดรธานีครับนี่อยู่เยื้องๆกันกับ ขนส่งขอนแก่นนะครับว่าแล้วก็ นี่นะครับ สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรเลยครับ นี่ เอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ